เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับมาจากภาคไฟฟ้านี่เสียบแจ็คตรงนะครับภาคไฟฟ้าคาซุกิรุ่น KQ1 ตัวนี้ครับมีปุ่มปรับครบถ้วนเลยนะภาค EQ ก็คือเบสกลางแหลม volume นะครับควบคุมความดังเบาแล้วก็ปุ่ม phase นะครับเวลาที่เจอ stage หอนอะไรพวกนี้ใช้ปุ่มนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็ tuner กด1ทีครับตั้งสายได้เลยนะครับ ตัวเลขอะไรต่างๆชัดเจนนะ นี่เห็นไหมเลขวิ่ง นะครับจอใหญ่ดูสะดวกด้วยครับผมกดออกนะครับสายถ่าน9โวลต์ตรงนี้นะตรงรูเสียบแจ็คนะครับตัวนี้ราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้นถูกมากนะฮะแล้วถ้าใครซื้อกีตาร์โปร่งของคาซุกิเนี่ยติดตั้งฟรีเลยนะครับ390 บาทเพิ่มแค่นี้เองนะครับติดตั้งฟรีเลยไม่จำเป็นว่าต้องซื้อรุ่นแพงเท่านั้นนะอย่างรุ่นตัวนี้เป็นคาซุกิ Deluxe Mahogany นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 ต้นๆซื้อภาคไฟฟ้า390 บาทก็ติดตั้งฟรีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นซื้อได้ทุกรุ่นเลยกีตาร์โปร่งของทางคาซุกินะครับเราติดตั้งให้ฟรีฟังเสียงกันนะ ชัดๆกันเลยนะครับ balance ดีด้วย ผมกรีดทีละเส้นแบบช้าๆอย่างเงี้ย ชัดๆเลยลองโซโล่ โอ้โหปรับ EQ ได้อีกอะอยากเพิ่มความอุ่นเพิ่มเบสมา เห็นไหมหรือว่าอยากจะให้เสียงมันพุ่งขึ้นเพิ่มกลาง ฝากไว้ด้วยครับสำหรับภาคไฟฟ้า Kazuki KQ-1 ครับผม